สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ หรือเซลล์นุ Used car นั่นเอง วันนี้ก็จะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับพอดีช่างเขาขัดสีรถอยู่นะครับ ก็จะมาให้ลูกค้าชมนะครับ ตัวนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็นนะครับ Honda HR-V นะครับ ตัวนี้ 1.8 E Auto นะครับ รถปี 2015 ครับ ราคานะครับ 589,000 บาทนะครับ ตัวนี้นี่สวยๆนะครับ สีขาว ขาวนมนะครับ ดูรายละเอียดรถกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะ โอ้โห ดูไฟหน้านะครับ ยังใหม่เอี่ยมนะครับ มีเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ทะเบียน17เอ้ย14107ก็ทะเบียนสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมของเขานะครับ แม็กเดิมมาจาก Honda เลยนะครับ ดอกยางยังใหม่ๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้าง ให้ดูสีรอบๆคันนะครับ สีสวย HRV นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะมาชมรถนะครับ หรือจะมาลองขับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะปูพรมตัวนี้มาให้แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมกริบ นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ 589,000 เองนะครับ ปี 15 ไม่ถือว่าเป็นปีเก่านะครับ ยังโอเคอยู่นะครับ ปี 15 นี่ดูสี นะครับเราลองมาดูภายในรถกันดีกว่า นี่นะครับ ภายในรถนะครับ ตัวนี้นะ โอ้สวยไหมให้ดูรอบๆก่อน เป็นเบาะหนังนะครับ นี่ตัวนี้จะมี AIRBAG ด้วยนะครับ เอา AIRBAG ที่เบาะนะครับ ภายในนี่เขาจะทำดำเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัดกับหลังคานะครับ หลังคาจะเป็นสีครีม นะครับ สวยมาก นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจนะครับรีโมทนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ2ดอก นี่นะครับ อ่ะที่สวิตช์อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ สวยเลยนะครับนี่จอนะครับ มีจอของ Honda นะครับ มาจากศูนย์ คอนโซลก็สวยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ สนใจก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ เซลนุนะครับ 0895154102 นะครับ มาดูทางด้านเลขไมล์กัน ลูกค้ามองเห็นไหมเอ่ย ไมล์นะครับ 182,156 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ไมล์แท้นะครับ ไมล์จะเท่าไหร่เราไม่กรครับ นี่ นะครับ ไมล์เท่าไหร่ขายเท่านั้นหน้าปัดสวยมากนะครับ ไฟจะออกสีฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ ไฟตรงคอนอาตรงกลางเห็นไหม สวย ข้างๆก็สีขาว นี่หน้าจอนะครับ สวยมากนะครับเกียร์ออโต้ คอนโซล ก็สวย นะครับ เกะกลาง เบาะหนัง นะครับ ดูทางด้านหลัง นะครับ กว้างขวางนะครับ ก็สวยนะครับลูกค้า รถแค่ 589,000 บาทนะครับ รถปี 2015 เครื่อง 1.8 นะครับ ตัว E นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ ID Line ก็ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรกับไลน์ไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย จะขอดูรูปห้องเครื่องขอดูตรงไหนนะครับ ก็ทักกันเข้ามานะ รถสวยนะครับ นี่ดูให้ดูอีกทีหนึ่งรอบๆคัน นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น Honda HR-V นะครับ 1.8e นะ เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2015 นะครับ ราคา 589,000 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ